ในจอทีวีนะครับตอนนี้ทั้งสามลำครับหงฟ้ามหาราชผ่านบัวขาวสิงห์สวัยเข้าสู่จุดปล่อยเรียบร้อยนิ่งแล้ว
และนิ่งแล้ว
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้เที่ยวแรกหงฟ้ามาเป็นอันดับหนึ่งสิงห์สวัยมาเป็นอันดับสองแต่ว่าเฉือนกันประเภทปลายเส้นขนเพราะฉะนั้นนี่เที่ยวนี้ถ้าสิงห์สวัยมีโอกาสชนะหงฟ้า
ขออนุญาตออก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 มาแล้ว
ถ้าสิงห์สวัยมีโอกาสชนะหงฟ้าเที่ยวนี้มีโอกาสได้จับเวลากันแล้วไว้พี่น้องแล้วมาเผยออกมาแล้วดูด้วยว่าต่างคนต่างเปิดกันไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างขยับด้วยว่าตอนนี้ศึกล้างตาศึกล้างตาในนามของทางด้านหงฟ้ามหาราชกับสิงห์สวัยดูนี่ว่าผ่านบัวขาวจะเป็นตัวแปรเข้ามายัดเยียดสร้างความปานใช้ได้หรือไม่ได้หรือจะสร้างความปวดเสียเปลี่ยนเก้าให้กับทางด้านหงฟ้าและสิงห์สวัยได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างวิ่งปั๊บเปิดขึ้นมาหัวเรือสวรรค์เจอเสมอกันแล้วจ้า
สวรรค์เจอเสมอกันมองไม่ออกบอกไม่ได้คู่นี้มันคู่ขี้สูสีตรงนี้เว้ยประเภทยาวไกลยาวไกล40ไปไปต้องได้หนึ่งดูที่หนึ่งของฟ้ามหาราชดูที่สองผ่านบัวขาวดูที่สามสิงห์สวัยต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปว่าแล้วร่องน้ำไหลได้5 นาทีจากว่าหงฟ้ามหาราชจะแซงไม่แซงได้แซงไปแซงได้แซงไปดูที่สามสิงห์สวัยไม่ท้อไม่แท้ไรปีจริงมาตามด้วยผ่านบัวขาวดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับคู่นี้
เอาแล้วครับพี่น้องเขาก็บอกว่าหัวเรือเสมอกันสวรรค์เกินทีเดียวไม่ได้โกหกตัวเจ็บตัวไก่ว่าโกหังที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเขาบอกว่าในเรื่องนี้มาด้วยกันสามลำพายมาร้อยอร่อยอร่อยไม่แพ้ไม่แพ้คือโกหังที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเลยทีเดียวเหลืออีก100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายว่าไงว่าไงใครจะเข้าเส้นขอไปกันโยนไทย
เอาละเว้ยสิงห์สวัยเปิดขึ้นมาแล้วจะล้างตาแต่ว่าทางด้านเอาไว้หงฟ้าไม่ยอมหงฟ้าไม่ยอมสิงห์สวัยเริ่มจะแซงหงฟ้าจะแซงหงฟ้า
จะแซง
หงฟ้าแซงสิงห์สวัยแล้วดูว่าแซงได้ไหมแซงได้
จะ รู้ได้
แซงได้
รู้ได้
แซงได้
รู้ได้
แซงได้
รู้ได้
โอ้ย
เข้าเส้นชัย
โอ้
แซงไปไหน
ดูครับกองเชียร์ด้านหลังครับเป็นไงครับเสียงสายแจ๋วเลยครับโอ้โห กองเชียร์หงฟ้าครับ
เดี๋ยวกองเชียร์หงฟ้าหรือสิงห์สวัย หงฟ้าเลย